สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเสาร์วันที่พวกเรามีความรักความสุข ความโชคดี ความสนุก ความร่าเริงเบิกบานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างความมั่งคั่งร่ำรวย มากองรวมกันในวันเสาร์นี้นะคะ ระหว่างรอน้องพิงผิงที่จะต้องเรียนออนไลน์ พอดีมีวิชาเรียนออนไลน์หลายวิชาเลย หลักๆก็คือคณิตวิทย์อังกฤษแล้วก็ไทยนะคะนะให้เรียนออนไลน์นะคะ ตามเขาเรียกว่าอะไรอะทฤษฎีเนาะเราเรียนรู้แต่ทฤษฎี ถ้าไม่ถ้าไม่ลงมือทำใช่ไหมถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เข้าใจ และไม่เกิดการเรียนรู้ ไม่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ หรือว่าฟังจากครูสอนนะเราจะเข้าใจหรือเปล่าใช่ไหมน้องผิงก็เลยต้องเนี่ยครูก็มีนโยบายว่าเรียนไม่ทันด้วยเนาะเพราะว่าหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอะหยุดไปใช่ไหมคือหยุดไปช่วงโควิด ช่วงมกราอ่าหยุดไปโอ้หลายเดือนเลยเนาะแล้วทำให้เวลาเรียนไม่พอนะคะ ก็เลยต้องมีเรียนเสริมวันเสาร์ด้วย แต่อันนี้ก็ยังโชคดีไม่ต้องไปที่โรงเรียนมาเรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวแปดโมงครึ่งตอนนี้กี่โมงละแปดโมงสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวเข้าห้องเรียนแล้ว วิชาแรกคือคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่
ไทย
สมองโปร่ง ต้องเอาวิชาที่ยากๆก่อน วิชาคณิตศาสตร์ลูก
ไทย
อ่ะ เข้าเข้าไปเข้าไปตรงไหน เข้าไปตรงไหนนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละ คือเราเรียนรู้ทฤษฎี เรียนรู้อะไรที่มันอยู่ในหัว เราอ่านหนังสือมาอะไรก็ตามนะคะ ชีวิตมันจะไม่ได้เรียนรู้แค่ทฤษฎีนะคะ ปริตาก็เลยเอามาล้อกันนะคะ มาแบบว่าเอาข้อคิดจากการเรียนออนไลน์ของน้องพิงผิง ข้อเรียนข้อคิดจากการเรียนชีตจากชีตเนี่ย เอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การใช้ชีวิตของเราอะไม่ใช่แค่เป็นทฤษฎี แต่มันต้องลงมือทำนะคะ แต่มันอยู่ที่การลงมือทำชีวิตค่อยดำเนินไปได้ คือถ้าเรารู้ใช่ไหม รู้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่ามันรู้มันอยู่แค่ในความคิดนะคะ สิ่งไหนก็ตามที่เรารู้อยู่ในความคิด เราคิดแต่ว่าไม่ลงมือทำ มันก็จะไม่สำเร็จ มันก็จะไปไม่เป็นรูปเป็นร่างใช่ไหม มันก็ไม่เป็นผลลัพธ์ออกมาให้เราเห็น เพราะว่ามันอยู่แค่ความคิดไง คือความคิดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของผลลัพธ์ของอ่า สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆ อย่างเช่นพวกสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ พวก ไวไฟ พวกหลอดไฟ พวกอะไรที่เขา คือแม้แต่แท็บเล็ต แม้แต่ สิ่งต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัตถุอะส่วนมากนะคะ มันจะขึ้นเกิดขึ้นจากความคิดของตัวเราเองก่อน ถ้า นักประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ เขาเขาคิดแค่อยู่ในหัวใช่ไหม เขามีความคิดแค่อยู่ในหัว แต่ว่าไม่ออกมา ไม่ทดลองทำนะคะ พวกไอน์สไตน์ พวกอะไรเนาะ โอ้โห แบบเนาะ แบบทำเป็นร้อยๆครั้ง พันครั้ง หมื่นครั้ง เพื่อออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ให้เราได้ใช้ที่ออกที่ทำให้เราออกมาเป็นแบบ ปัจจุบันที่เรามีอยู่นะคะ ความคิด จะต้องแปลงออกมาเป็นการกระทำนะคะ ทฤษฎีก็เหมือนกัน การใช้ชีวิตของตัวเองก็เหมือนกัน ปริตาไม่เพียงว่าเรียนรู้นะคะ คือเรียนรู้อยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้อยากพูดเก่ง เรียนรู้อยากเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้น แต่ มีแต่เรียนรู้ มีแต่อยู่ในความคิด แต่ไม่ลงมือกระทำอ่ะ มันจะเห็นผลลัพธ์หรือเปล่าเนาะเนี่ยปริตาก็ว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา แม้กระทั่งการเรียนออนไลน์ของน้องพิงพิง เอามาล้อกัน เอามาแบบ ทำให้เกิดประสบการณ์นะคะ ทำให้ปริตาแบบเออดี ได้ ได้ ได้ข้อ ข้อคิดอีก แง่หนึ่งนะคะ ที่เป็นแง่คิดที่ดีว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เป็นการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เพียงทฤษฎีเท่านั้น แต่เป็นการลงมือทำจึงจะสำเร็จและก็เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ปริตาเนี่ยอย่างเช่นผมใช่ไหม ปริตาก็เออเราอยากให้ผมสวยๆนะคะ อยากให้ผมสวยๆ แต่คุณไม่เคยบำรุง ไม่เคยใช้ครีมนวด ไม่เอ่อแบบว่า ดัดผมหรือใช้ความร้อนเกี่ยวกับผมตลอดนะคะ หรือไม่ไม่รักผมอะนะคะ รู้รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ รู้ว่าจะต้องทำยังไง ค่อยได้ผมออกมามีสุขภาพดี ผมมีน้ำหนัก ผมมีอะไรต้องใช้อะไรยังไง ปฏิบัติกับผมยังไงอะไรเงี้ย รู้แต่ไม่ลงมือทำแต่ต้องการผลลัพธ์ว่าผมสวย อันนี้มันก็เห็นปะ คือคุณต้องการแต่คุณไม่ลงมือทำ คุณปรารถนาแต่คุณ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ลงมือทำอ่ะ อ่า นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็ สอนเราตลอดเวลานะคะ การลงมือทำแล้วจึงจะสำเร็จแล้วจึงเห็นผล ปริตาฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเอง นะคะ สร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองเสมอๆ รับผิดชอบตัวเองไม่ต้องให้ใครมา อาบอกเราแนะนำเรา แต่คือเราสามารถที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมคัดเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เสมอนะคะ โดยเฉพาะฝ่ายจิตใจร่างกายของเรา โดยเฉพาะจิตใจอะนะคะ ถ้าร่างกายบางครั้งร่างกายมันขี้เกียจหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าจิตใจเราสามารถที่จะประคองให้ผ่านไปได้ มันจะ ถ้าจิตแข็งแกร่งอ่ะ มันก็จะลุกขึ้นทันทีนะคะ เนี่ยปริตาก็ บางครั้งก็แบบว่า เอ๊ะ จะทำคลิปอะไรดี จะทำอะไรดี แต่ความปิ๊งแวบในหัวมันก็ขึ้นมา ทำให้เราสามารถที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆได้ในคลิปวิดีโอทุกๆคลิปนะคะ ต้องขอบคุณสมองสติปัญญาของเราที่สามารถนะคะ ดำเนิน ดำเนิน ตามความสามารถของเขาอย่างเป็นปกติสุขนะคะ ยังเป็นมีสติสัมปชัญญะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ คิดอะไรก็ออกนะคะ คิดถึงความสุข ความสุขก็หลั่งสารอะดรีนาลีนในสมองเรานะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะสอนน้องพิงพิงก่อน กำลังคุยกับน้องอยู่ สอนน้องพิงเรื่องของออนไลน์ บ๊ายบาย